สวัสดีครับ ออกล่าปลาไหลครับผม ก็เดี๋ยววันนี้จะพามาดูหมายครับผม ในเหมืองครับ หมายในเหมืองครับผม มีคนถามมาว่าดูหมายยังไงครับ ก็ ดูไม่ยากครับผม ก็เราก็หาดูตามเหมืองเนี่ยครับ แล้วก็ อีกอย่างหนึ่งถ้าเหมืองเป็นทรายนี่จะไม่มีปลาไหลอยู่ครับผม ต้องเป็นดินเหนียวหรือดินโคลนครับผม ปลาไหลจะชอบอยู่ครับ ก็เดี๋ยว เรามาลองดูหารูกันครับ ไปครับผม หาดูตามริมๆนะครับผม เอออยู่ข้างหน้านนรูครับ ตรงนี้รูน่าจะอยู่ในน้ำครับ เดี๋ยวไปดูรูข้างหน้าครับ ดูรูข้างหน้าก่อนครับ เจอครับ นี่ครับ รูปลาไหลครับผม นี่ครับ รูกลมๆครับ ถ้ามันแบนนี่รูปูครับผม อันนี้รูปลาไหลครับ น่าจะมีตัวอยู่ครับ ดูไม่ยากครับ รูปลาไหลครับผม บางทีก็จะมีรูหายใจอยู่ขึ้นข้างบนงี้ บางทีก็รูก็จะอยู่ตรงน้ำใต้น้ำอย่างนี้ครับ แต่ถ้าเป็นรูแบนๆนี่เป็นรูปูนะครับ กลมๆอย่างนี้รูปลาไหลครับผม ลองไปหาดูครับผม ถ้าหาเป็นสักรูนึงแล้วรูต่อไปนี่ก็หาง่ายครับ ครับเดี๋ยวผมขอใส่อันนี้ก่อนครับผม อย่างอันนี้จะ อยู่อยู่ในน้ำครับผม น่าจะออกมาสองฝั่ง นี่ครับ ฝั่งนี้ฝั่งนึงครับ ผมจะใส่ทิ้งไว้ครับ ที่เขาถามที่ถามมาว่ารูปลาไหลเป็นไงครับ นี่ครับ จะจะเลยครับ นี่ครับ รูกลมๆนี่ครับ รูไม่แบนนะครับ แต่ผมไม่รู้ว่ารูนี้จะมีตัวหรือเปล่าครับผม แต่ดูดูรูแล้ว มันยังเลื่อมๆอยู่เหมือนกันครับ อันนี้รูบนน้ำนะครับ บนบก บางครั้งก็บางทีก็จะอยู่ ในน้ำครับ นี่อยู่ข้างบนครับผม ครับ ถ้ารูแบนๆรูปูนะครับ อันนี้กลมครับผม เดี๋ยวผมจะใส่ทิ้งไว้ครับ อันนี้รูครับ เมื่อกี้มีรูข้างบนผมเอามือจกลงไปครับผม ถ้ามีตัวก็ ตัวใหญ่ครับตัวนี้ อุ๊ยกินแล้วครับกินแล้วครับ กินแล้วครับ กินแล้วครับ ถึงเชือกแล้วครับ โอ้มีตัวครับมีตัวครับมีตัวครับ มีตัวครับ รูนี้มีตัวครับผม ได้มีลุ้นครับ เดี๋ยวผมไปหาอะไรใส่กันครับผมแล้วเดี๋ยวเรามาลุ้นกันครับ ครับไอ้รูในน้ำกินแล้วครับ รูแรกครับผมรูนู้นก็กินครับผม รูใกล้ๆกันเลยครับ มาดูกันครับ อยู่ครับผม โอ้ย ตัวสวยครับ มาแล้วครับผม ตัวแรกครับผม มันหมานครับ ไอ้รูแรกครับผม ที่รูใหญ่ครับ กินแล้วครับ เดี๋ยวเรามาดูกันครับ อยู่ครับอยู่ครับอยู่ครับ อยู่ครับ อยู่ครับ อยู่ครับอยู่ครับ อู้ตัวสวยครับ โอ้ย ยิ้มมันหวานครับผม ตัวที่สองครับ ครับไอ้รูนี้ครับที่ตอนใส่ไปปุ๊บแล้วดึงเชือกเข้าไปครับ เดี๋ยวเรามาดูครับ อยู่ครับอยู่ครับ อยู่ครับอยู่ครับ อยู่ครับ อยู่ครับ โอ้ยตัวใหญ่ครับผม โอ้ย มันหมานครับตัวที่สามครับ นี้ก็กินครับ ชันครับผม ตั้งกล้องไม่ได้เลยครับ น่าจะอยู่ครับ อยู่ครับผม อุ้ยตัวสวยครับ อุ้ยตัวที่สี่ครับผม มันหมานครับชันครับผม รูนี้ก็กินครับ รูนี้ก็กินครับ โดนครับ อยู่ครับ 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 โอ้ย วันนี้หมานครับผม โอ้ยตัวสวยครับ ตัวนี้หาครับผม หมานครับวันนี้ กินครับ อันนี้ก็กินอีกแล้วครับ อยู่ครับ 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 อ้าวเงียบไปแล้วครับ อยู่ครับ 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 โอ้ยตัวสวยครับ อุ้ยหมายครับผม ตัวที่หกแล้วครับ อุ้ย กินครับ หัวทิ่มเลยครับผม เดี๋ยวเรามาดูกันครับ หัวหัวทิ่มเลย ลื่นลื่นลื่น น่าจะอยู่ครับ อยู่ครับ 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 โอ้ ไม่อยู่ครับผม ติดหอยเข้ามาติดหอยออกมาครับ เอ๊ะผมว่าอยู่นะตอนแรก พลาดเลยครับ ไม่เป็นไรครับ ใส่ใหม่ๆครับผม เอ๊ะแปลก ไม่อยู่ได้ยังไง เบ็ดก็ไม่ได้ยืด ต้องใส่จะดูดกินได้เหยื่อครับ แต่เมื่อกี้เหมือนดึงสู้ครับผม หรือติดหมิ่นก็ไม่รู้ครับ เดี๋ยวใส่ทิ้งไว้ เมื่อกี้เดินไปไม่ได้ถือกล้องไปครับผมได้ข้างหน้าไม่ตวงครับ วันนี้หมานครับผม พอแล้วครับ แดดร้อนครับผมใกล้เที่ยงแล้วด้วยครับ แดดอย่างแรงเลยครับ โอ้หมานครับผมวันนี้ ยังหาไล่ใส่ไม่หมดเลยครับผม ใส่ไปได้สิบสองหลังสองรูครับผม อีกรูหนึ่ง กินหัวทิ่มดึงไม่ได้ไม่ติดครับผม เลยใส่ทิ้งไว้อยู่ครับ แล้วก็ได้มาแปดตัวครับผม โอ้ย ใหญ่ๆสวยๆครับ หมานอยู่ครับผม หมานครับ ก็ขอฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามและอย่าลืมกดกระดิ่งการแจ้งเตือนด้วยนะครับ จะได้ไม่พลาดคลิปต่อๆไปครับผม สำหรับคลิปนี้ขอลาไปก่อนครับผม สวัสดีครับ เจอกันคลิปหน้าครับ เดี๋ยวต้องมาอีกครับผม